ครับ อันนี้คือแพที่ใหญ่มหายักษ์ที่สุดในแม่น้ำโขงตลอดแนวชายแดนไทยนะครับ ถ้าที่เวียดนามก็อาจมีใหญ่กว่านี้ผมไม่รู้นะครับ ตลอดแนวชายแดนไทยเนี่ยใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ แพลำนี้นะครับ ของบริษัทผมนี่แหละโอ้ผมไม่ได้ถือขากล้องมานะครับ มาเอาเครื่องมือ ก็เลยจะทำให้ท่านได้เห็น ถ้ามีลมมันก็มีลมนะครับ ฝั่งโขงตอนนี้ถ้ามีลมมารบกวนก็ ไม่ต้องว่ากันนะครับ อันนี้ของเซ่นไหว้ เวลาจอดแพเนี่ย พนักงานแพก็ต้องมาไหว้นะครับ ไม่ใช่จอดได้เลยนะ เวลาจะออกก็ไหว้ นะครับ เหล้าขาว เหล้าขาวนะครับ ไหว้ เจ้าที่เจ้าฐานฝากแพนะครับ ก่อนตอนจะออกก็ต้องไหว้นะครับ แม่ยานาง ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมเดิน ลงไปลำบากสักหน่อย ปั๊บเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จอดติดกันอยู่นี่อีก อันนั้นจะใช้เครื่อง V8 3 เครื่องนะครับ ที่ผมซ่อมเครื่องไปเสร็จแล้วทั้ง 3 เครื่องนะครับ ผ่าโอเวอร์ฮอน 3 เครื่อง แต่ตัวนี้ใหญ่สุดมี 4 เครื่องนะครับ V8 เหมือนกัน มี 4 เลนนะครับท่าน มี 4 เลน แต่ละเลนเนี่ยจอดรถพ่วงรถเทรลเลอร์ 3 เพลาเนี่ย 4 คันต่อกันไปเลยนะครับ จากนี่ไป จากสะพานตรงเนี้ย ไปสุดสะพานโน้นอ่ะ 4 คันนะครับ 4 พ่วง 4 เทรลเลอร์ 3 เพลาอ่ะ นะครับ 16 พ่วงนะครับ 16 พ่วง 16 เทรลเลอร์ ท่านคิดดูว่ามันยาวใหญ่แค่ไหน รถพ่วงแล้วก็รถเทรลเลอร์ 3 เพลาน่ะ 4 คันจอดเรียงกัน แล้วก็แต่ละแถวเนี่ยแต่ละเลนเนี่ย คิดดู 16 พ่วงนะครับ 16 เทรลเลอร์ อันนี้เครื่องมือผมลูกน้องผมวางไว้นี่ ผมจะพาไปดูห้องเครื่องครับท่าน ผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ก็ชมวิว ฝั่งลาวไปด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะ เบอร์ 22 นะครับแพลำนี้ แพลำนี้จะเอาไว้บรรทุกงานหนักๆนะครับ จากพวกเครื่องจักรที่ส่งข้ามลาวไปทำเครื่องผลิตไฟฟ้า พลังน้ำพลังเขื่อนอะไรนะ เครื่องแต่ละตัวเนี่ยเป็นราคาเป็นหมื่นเป็นแสนล้านก็ไม่รู้นะครับ มันแพงมากๆ นี่นะที่ส่งมาจาก ออสเตรเลียนะ ก็ต้องมาข้ามแพลำนี้แหละไป นะครับ ถ้าเครื่องจักรที่มีราคาแพงๆเขาจะข้ามลำนี้นะครับ เข้าไปดูห้องเครื่องกันนะครับท่าน เข้าไปดูห้องเครื่องกัน ผมจะพาเข้าไปชมนะครับ V8 4 เครื่อง นะครับ โอเคผมเปิดแฟลชนะครับ เปิดแฟลชให้เห็นชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับท่าน V8 นะครับ ใหญ่มหายักษ์เลยทีเดียวแล้วครับท่าน เวลามันทำงานขึ้นมาเนี่ยกระหึ่ม นะครับผมพาไปดูข้างใน เผาขับ นะครับ ฮีโน่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ฮีโน่ เสียงที่ดังครึ้มครึ้มนั่นมันเป็นเสียงลมที่พัดประตูนะครับ ผมปรับโฟกัสให้เล็กลงหน่อย เสียงลมพัดประตูครึ้ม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  อันนั้นเป็นห้องพักพนักงานนะครับที่ตลอดไปนู้นเห็นไหมเขาไปรับจ้างที่บ้านแพงมาเขาก็นอนในนี้นะครับ แต่ถ้าผมไปผมนอนรีสอร์ทครับผมไม่นอนในแพนะ อันนี้ถังดับเพลิงนะครับท่าน ถังดับเพลิง เสียงลมพัดประตู ปกติประตูมันเปิดได้ทุกด้านนะครับจะสว่าง นี่ผมไม่เปิดหรอกผมไม่ได้มาซ่อม อันนี้ถังนะครับถังน้ำมันสแตนเลส ถังน้ำมันสแตนเลสมาจากออสเตรเลีย มาจากออสเตรเลียเลยนะครับถังน้ำมันสแตนเลสพวกนี้ นะครับ จะดูห้องกัปตันไหมไหนๆได้ทำวิดีโอแล้วผมจะพาขึ้นไปดูห้องกัปตันนะครับ จากห้องเครื่องมันจากห้องเครื่องบันได ขึ้นไปตรงนี้นะครับขึ้นไปตรงนี้แหละ ห้องขึ้นไป พนักงานเขานอน ถ้าเป็นผมผมไม่นอนหรอกในนี้ผมจะไปนอนรีสอร์ทตอนนี้ไปรับจ้างมาไปรับจ้างที่บ้านแพงขนเครื่องมือหนัก ขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปตรงนี้จะเป็นห้องกัปตันนะครับผู้ควบคุมผมจะพาขึ้นไปดู อันนี้กองอากาศนะครับ กองอากาศ4เครื่องมันจะฝังตัวอยู่ในนี้นะครับท่าน ขึ้นมาในห้องกัปตันแล้ว สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีราวกัน หลงลืมตกลงไปที่ช่องตรงนี้ นะฮะ นี่ครับ คัด1 2 3 4 อันนี้จะเป็นเข้าเกียร์นะครับเข้าเกียร์เดินหน้าเข้าเกียร์ถอยหลังในแต่ละเครื่องมันมี2เกียร์เท่านั้นแหละครับ แต่ละเครื่องมันจะมี2เกียร์เท่านั้นเดินหน้ากับถอยหลังนะครับ อันนี้คันเร่งมันครับ คันเร่ง แต่ละเครื่องนะครับ คันเร่ง กัปตันก็จะ เวลาแพเดินก็จะนั่งตรงนี้ แล้วก็ควบคุม ตรงนี้นะครับ มองออกไปข้างนอกก็จะเป็นแบบนั้น นี่ สื่อสารโซน่าครับ โซน่าที่จะ ดูในพื้นดินมีโขดหินมีอะไรไหมจะมองจะเห็นในจอนี้นะครับ แผงควบคุมครับ แผงควบคุม ถ้ามีไฟไหม้ก็กดปุ่มตรงนี้ กดปุ่มไฟมัน ตัวสเปรย์มันก็จะไปดับไฟนะครับ แผงควบคุม อันนั้นห้องน้ำนะครับที่ตั้งอยู่นั่นเป็นห้องน้ำ ครับ นั้นปากซันนะครับบริคำใสเวลาไปส่งก็ไปส่งทางนู้นนะครับ ไม่ใช่ว่าข้ามไปตรงๆตรงนี้นะต้องข้ามไปนู่นลงใต้ไปนู่น ไม่ใช่ว่าของขึ้นได้แล้วก็จะวิ่งตัดโขงไปไม่ใช่ครับท่าแพมันอยู่คนละที่นะครับถ้าตัดไปก็แค่ตรงนี้เองประมาณ3กิโลหรือ2กิโลนะ นู่นต้องไปนู่นแล้วครับ ยิงตรงไปอย่างไกลเลยเด้นู่นละ บริคำไสโน่น ปากซันนู่น ผมก็ไม่ได้ขึ้นมาสักทีหรอกครับขึ้นมาทำวิดีโอเฉยๆผมก็จะลงไปนะครับท่านผมให้ท่านได้เห็นความใหญ่ อลังการของมันนะครับ นี่นะฮะ ไป ทางโน้นเลยล่ะ4เลนนะครับ ไปทางโน้นเลย ข้างบนเป็นวัดป่านะครับท่าน วัดป่าพันลำนะครับซึ่งเป็นวัดที่เหลือความเป็นธรรมชาติป่าดงดิบเอาไว้ จริงๆนะครับอยู่ที่บึงกาฬนี่แหละ ผมชอบไปเดินดูนะครับเงียบสงบวิเวกวังเวงจะเห็นสัตว์ป่าอยู่แบบธรรมชาตินะครับ พระคุณเจ้าท่านเจ้าอาวาสท่านรักษาไว้ความเป็นธรรมชาติไม่รบกวนสัตว์ป่านะครับ ไปนั่งอยู่เงียบๆจะเห็นกระรอกกระแตเห็นไก่ป่าเห็นสารพัดสัตว์ออกมาหากินนะครับท่านเนี่ยตรงเนี้ย ผมจะไปทำวิดีโอด้วยล่ะ ถ้าผมมาทำงานที่ บึงกาฬเนี่ยผมก็จะชอบไปที่วัดนี้เพราะอยู่ ใกล้กับ ที่ทำงาน นะครับ โอเคครับผมจะหยุดวิดีโอนี้เอาไว้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับทุกท่านครับสวัสดีครับ